Big Games หนึ่งในสตูดิโอผู้พัฒนาเกมบนแพลตฟอร์มของ Roblox ที่หลายๆ คนรู้จักในฐานะของผู้สร้างเกมสุดฮิตอย่าง Pet Simulator Big Paintball และ My Restaurant ครับ โดยยอดผู้เล่นและยอดผู้เข้าชมระดับหลักพันล้านครั้ง พวกเขาได้กลายเป็นชื่อที่ผู้เล่น Roblox แทบจะต้องทุกคนเลย เคยได้ยินผ่านหูมาไม่มากก็น้อยละครับทว่าในขณะที่ Big Games ได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของความสำเร็จ พวกเขากลับต้องมาเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จากผู้เล่นจำนวนไม่น้อยเลยล่ะครับ ทั้งเรื่องความน่าเงินและระบบ Pay to Win ที่ยัดสุดมากๆ จนถึงขั้นที่ว่าคนหลายๆ คนได้พูดว่านี่มันเน้นขายของซะยิ่งกว่าเน้นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ คนหลายๆ คนเนี่ยก็ได้ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับสตูดิโอนี้ จากผู้สร้างที่เคยได้รับความชื่นชมกลับกลายมาเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเสียงวิจารณ์บน community ของ Roblox อย่างต่อเนื่อง และจริงๆ แล้ว Big Games สมควรที่จะถูกเกลียดจริงหรือไม่ หรือนี่เป็นราคาของความสำเร็จที่พวกเขาจะต้องจ่ายล่ะครับ
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องใหม่นะครับผมอย่าลืมจะกด subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ก่อนที่เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำความรู้จักกับ Big Games กันก่อนนะครับผม Big Games นะครับได้มีเจ้าของที่มีชื่อว่า Preston Park นะครับ หรือชื่อใน Roblox ปัจจุบันที่เรารู้จักกันนั่นก็คือ Build Into Games นะครับ เขานั้นได้เริ่มต้นการเป็นนักพัฒนาเกมบนแพลตฟอร์มนี้ตั้งแต่ตอนปี 2011เสียด้วยซ้ำครับ ด้วยบัญชีแรกที่มีชื่อว่า Silver World Go 2 ครับ ย้อนกลับไปในช่วงนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า Roblox เองนั้นก็ยังไม่มีแม้กระทั่งระบบ Dev Exchange หรือระบบถอนเงินออกจาก Roblox นั่นเองครับ ทุกอย่างนะตอนนั้นในแพลตฟอร์มเนี่ยเรียกได้ว่านั่นคือแพลตฟอร์มของนักสร้าง เขาได้สร้างด้วยจิตใจที่เขาอยากสร้างล้วนๆ และเพรสตันเองก็เป็นหนึ่งในคนนั้นด้วยนะครับ เขาได้หลงใหลเกมแนว RPG มาตั้งแต่เริ่มแรก เกมแรก ๆ ที่เขาสร้างนั้นจึงเต็มไปด้วยเวทมนต์และการผจญภัย อย่างเช่นเกมอย่าง Darkness of Time RPG และ Silver Sword RPG 3 ครับ อาจจะไม่ใช่เกมที่เป็นเกมที่โด่งดังใน Roblox อะไรแต่อย่างใด แต่นี่คือพื้นที่ฝึกฝนฝีมือของ Preston เองนั่นแหละครับ ต่อมาครับ Preston เองก็ได้ลองทำ map อะไรใหม่ๆ อย่างเช่น Limited Tycoon ที่จะเป็นการจำลองการซื้อขายไอเทมเสมือนจริงบน Roblox เลยก็ว่าได้ ซึ่งเรียกได้ว่าล้ำมากครับในสมัยนั้น จากจุดนั้นเองเขาก็ได้เริ่มมองเห็นศักยภาพของการพัฒนาเกมบน Roblox ว่านี่อาจจะไม่ใช่เพียงแค่ของเล่นอีกต่อไป แต่นี่คือแพลตฟอร์มที่สามารถเติบโตไปได้ไกลกว่านั้นครับ ปี 2014 ครับ คือจุดเปลี่ยนของ Preston เลยก็ว่าได้ Preston ได้ปล่อยเกมเกมหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า Giant Survival ครับ เป็นเกมแนวต่อสู้เอาชีวิตรอดจากยักษ์นั่นแหละครับ ที่เรียกได้ว่าฮิตระเบิดช่วงข้ามคืนเลยล่ะครับ ด้วยไอเดียที่แปลกใหม่ และระบบ gameplay ที่เรียกได้ว่าสนุกมากๆครับ ก็เลยบอกได้ว่าเกมนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกมเนี่ยได้มียอดผู้เข้าชมสูงถึง 40 ล้านครั้งในเวลานั้นเลยล่ะครับ และเรียกได้ว่ากลายเป็นเกมที่ทำให้เขานั้นได้ขึ้นมาอยู่ในกลุ่มของผู้พัฒนา ชั้นแนวหน้าของ Roblox ณช่วงเวลานั้นเลยก็ได้แหละครับ และนั่นแหละครับ ในเมื่อมันมีพลังมันก็ต้องมีองค์กรครับ Preston จึงได้ก่อตั้ง Big Games ขึ้นมาอย่างเป็นทางการในปี 2017 ครับ โดยใช้ชื่อที่อ้างอิงจากชื่อ Account ของตัวเอง Build into Games Big นั่นแหละครับ ก็คือเป็นการย่อ BIG จาก Build into Games นั่นแหละครับ Big Games นะครับ ถือกำเนิดในยุคที่ Roblox เนี่ยกำลังพุ่งทะยาน และพวกเขาก็พร้อมที่จะกลายเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในสนามแห่งนี้แหละครับ แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าความสำเร็จที่พุ่งแรงตั้งแต่เกมแรก ๆ อย่าง Pet Simulator นั้นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานและดราม่าในเวลาเดียวกันครับ หลังจากที่ได้ตั้งสตูดิโอ Big Games ได้ไม่นานครับ Preston ก็ได้เปิดตัวเกมที่จะกลายเป็นตำนานในหมู่ผู้เล่นของ Roblox ไปตลอดกาลเลยแหละครับ เกมนั้นก็คือ Pet Simulator นั่นเอง เกมที่จะพลิกโฉมวงการด้วยไอเดียที่เรียบง่ายแต่ติดหนึบล่ะครับ ผู้เล่นจะได้เริ่มต้นด้วยสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆ ตัวหนึ่งและใช้มันเก็บเหรียญเปิดไข่และสะสมสัตว์เลี้ยงใหม่ๆ และค่อยๆ ขยับขยาย จนกลายเป็นเจ้าของกองทัพสัตว์เลี้ยงสุดอลังการ เกมนี้เนี่ยได้ถูกเปิดตัวตอนเดือนกรกฎาคมปี 2018 นะครับ และใช้เวลาเพียงไม่นานมันก็ได้กลายเป็นไวรัล ใครที่เล่นช่วงนั้นก็จะรู้ได้เลยนะครับว่าไอ้เกมเนี้ยมันเสพติดแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะครับ ระบบกดสุ่มไข่ลุ้นหาตัว rare ความรู้สึกที่เปิดได้ตัว Legendary หรือ Epic ที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนชนะลอตเตอรี่ และมันยิ่งชวนให้ผู้เล่นกลับมาเล่นอีกเรื่อยๆ เพราะ Big Games นั้นก็ได้มีอัปเดตใหม่แทบจะทุกสัปดาห์ เพิ่มโซนใหม่ สัตว์เลี้ยงใหม่ กล่องใหม่ และไม่เคยปล่อยให้เกมนิ่งแต่อย่างใดนะครับ ความสำเร็จนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของตัวเกม แต่มันสร้างวัฒนธรรมใหม่ของเกมบน Roblox ในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ ทุกคนเริ่มรู้จักกับคำว่า Pet Trade Auto Farm หรือแม้กระทั่งการกด AFK เพื่อเปิดไข่ล่ะครับ ซึ่งกลายเป็นพฤติกรรมที่เกมอื่นๆ พยายามที่จะลอกเลียนแบบในเวลาต่อมานั่นเองครับ แต่แน่นอนครับ ความดังก็พ่วงมาด้วยความคาดหวัง 1 ปีถัดมาครับ Big Games นั้นได้ปล่อยเกมภาคต่ออย่าง Pet Simulator 2 ในช่วงปี 2019 ครับ ซึ่งคนหลายๆคนเนี่ยก็ได้คาดหวังว่าเกมนี้เนี่ยมันจะยิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่ผลที่ได้กลับไม่ได้ใกล้เคียงกับภาคแรกเลยด้วยซ้ำครับ แม้ว่า Pet Simulator 2 เนี่ยอาจจะมีฟีเจอร์ใหม่ที่มันจะดูดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการที่โซนเนี่ยมันกว้างกว่า ระบบ skill สัตว์เลี้ยงหรือกราฟิกที่ดูสะอาดขึ้น แต่คนหลายๆคนกลับรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรใหม่มาเลย gameplay ก็ยังคงเหมือนเดิม เป็นการกดเปิดไข่ฟาร์มเหรียญวนแบบไปซ้ำๆเหมือนเดิม และที่สำคัญมันไม่มีระบบเทรดหรือระบบซื้อขายเพชรในช่วงแรกล่ะครับ ซึ่งทำให้เกมเนี่ยมันดูขาดความรู้สึกของการล่าและการอวดที่เป็นเสน่ห์หลักของภาคแรกไปเลยล่ะครับ คนหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย Big Game เนี่ยมันอาจจะเริ่มหมดมุกแล้วหรือเปล่า บางคนก็เริ่มต้นคำถามนะครับว่าเฮ้ย Preston การที่เขาทำเกมภาคต่อขึ้นมาเนี่ยเพียงแค่ต้องการที่จะ reset ทุกอย่างและขายของใหม่หรือเปล่า แม้ตอนนั้นคำถามจะยังเบา แต่เรียกได้ว่านี่ เป็นรอยร้าวแรกระหว่างผู้เล่นบางกลุ่มกับ Big Games เลยก็ว่าได้แหละครับ และรอยร้าวนี้มันจะขยายขึ้นมาอีกในเกมต่อไปแหละครับ หลังจากที่ Preston และ Big Games ได้เริ่มสร้างชื่อจาก map Pet Simulator ก็ได้เวลาที่พวกเขานั้นได้ลองทำอะไรใหม่ๆกันบ้าง และในปี 2020 นะครับ พวกเขาก็ได้เปิดตัว map หนึ่งที่มีชื่อว่า Big Paintball ครับ เกมนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเกมแนวเก็บสัตว์เลี้ยง ไม่ได้เป็นเกมแนวฟาร์มอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เกมนี้เนี่ยเป็นเกมยิงปืนเพนบอลในมุมมองบุคคลที่ 1 หรือ First Person Shooting ครับ ซึ่งทันทีที่ Big Paintball ได้เปิดตัวนั้น มันก็ได้รับกระแสความนิยมในทันทีครับ ด้วย gameplay ที่เข้าใจง่ายและกราฟิกที่ดูดี แถมยังเล่นสนุกดูไม่ซับซ้อน เหมาะกับการเล่นคลายเครียดสุดๆไปเลยล่ะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอระบบการหาเงินในเกมเนี่ยกลับเริ่มทำให้ผู้เล่นในเกมนั้น เริ่มที่จะไม่ค่อยพอใจครับ เพราะปัญหามันจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ว่าไอเทมบางชิ้นเนี่ยมันราคาแพงแบบแพงมากๆครับ และที่สำคัญเนี่ยมันจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Dark Matter Gun ซึ่งปืนเนี้ยมันจะเป็นปืนที่เป็นไอเทมพิเศษครับที่ผู้เล่นเนี่ยจะต้องใช้เงินในเกมมหาศาลเพื่อที่จะซื้อไอเทมชิ้นนี้ หรือคุณจะเลือกที่จะเติม Robux ก็ได้แล้วแต่ ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าไอการที่คุณจะซื้อด้วยเงินเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเงินในเกมเนี่ยคุณต้องเป็นคนที่แบบไม่ได้ใช้เงินจริงๆอ่ะ เพราะว่าราคาของปืนนี้เนี่ยมันอยู่ถึง 100 ล้านเหรียญในเกมเลยแหละครับ และเมื่อพูดถึง Robux ก็ใช้ประมาณ 30,000 Robux ก็ตีได้ว่าปืนเนี้ยมีราคาประมาณเกือบหมื่นอะไรก็ว่านั้นเลยครับคำถามนี้เนี่ยมันเริ่มถามกันเยอะแยะมากมายแล้วแหละว่าเฮ้ยการที่คุณปล่อยให้คนซื้อปืนอะไรแบบนี้เนี่ยมันยุติธรรมแล้วเหรอด้วยพลังของปืนเนี่ยที่เรียกได้ว่าแม่งโคตรขี้โกงอะครับไม่ว่าคุณจะมีความสามารถอะไรมาจากไหนคือยังไงยังไงคุณก็ต้องโดนไอ้ปืนเนี้ยตายแน่นอนครับทำให้ผู้เล่นที่ไม่มีปืนนี้เนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มไม่ถูกแล้วเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มถูกกดดัน และไม่สามารถที่จะไปแข่งอะไรกับไอ้คนที่มีของขี้โกงอย่างนี้ได้เลยครับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันก็เริ่มที่จะทวีคูณขึ้นมา และผู้เล่นหลายๆคนก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมัน pay to win เกินไปแล้วนะ เรียกได้ว่ามันไม่ต้องรอให้ gameplay จะทำให้คุณชนะ เพียงแค่คุณแบบเติมเงินแล้วคุณก็เข้ามากับพร้อมกับไอเทมดีๆอย่างเงี้ยคุณเข้ามาเล่นปุ๊บยังไงคุณก็เหมือน auto win ไปแล้วอะครับแม้ว่าผู้เล่นเนี่ยจะพูดถึงเรื่องประเด็นเกี่ยวกับ Pay to Win เยอะขนาดนี้ แต่ Big Games เนี่ยก็ยังคงที่จะเปิดตัวไอเทมใหม่ๆ ที่สามารถใช้เงิน Robux ซื้อได้อย่างต่อเนื่อง และทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ของเกมเนี่ยมันไม่ได้ถูกลดลงไปแม้แต่น้อยเลยครับ หลังจากที่ได้เริ่มถูกวิพากษ์วิจารณ์จากเกม Big Paintball เรื่องเกี่ยวกับระบบ Pay to Win นะครับ Big Games ก็ได้กลับมาอย่างครั้งยิ่งใหญ่ในปี 2021 พร้อมกับเกมภาคต่อที่แฟนๆนั้นรอคอยอย่างเกมที่มีชื่อว่า Pet Simulator X ครับ
Pet Simulator X Update เออ
เอาใหม่นะครับใน Pet Simulator นะฮะ เราจะมาพิสูจน์พลังของการ Pay to Win นะครับ
นี่คือเกมที่กลายเป็นไอคอนของ Roblox ในยุคนั้นเลยแหละครับ ด้วยยอด visit กว่า 8,900 ล้านครั้ง และระบบใหม่ๆที่ยกระดับจากภาคก่อนทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นกราฟิกการฟาร์ม หรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับสูงมากมาย ที่ให้สะสมแบบไม่มีเบื่อล่ะครับ แต่ภายใต้ความสำเร็จในระดับตำนานแบบนี้กลับมีเปลวไฟที่ลุกลามขึ้นมาเรื่อยๆ นั่นคือเสียงวิจารณ์ของผู้เล่นเกี่ยวกับเรื่องระบบเติมเงินนั่นเองครับ ที่ชัดเจนและที่หนักขึ้นกว่าเดิมเลย เพราะว่า Pet Sim X เนี่ยเรียกได้ว่าใส่แบบไข่ limited ที่ซื้อด้วย Robux เท่านั้นเนี่ยมาเยอะมากๆครับ ซึ่งไอในภายในไข่เหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีสัตว์เลี้ยงระดับ huge หรือแม้กระทั่งระดับไททานิกล่ะครับที่เรียกได้ว่าทั้งเท่และทรงพลังมากๆทำให้การฟาร์มและการเล่นเกมเนี่ยมันดูง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับ ความเหลื่อมล้ำจึงเกิดขึ้นทันทีระหว่างผู้เล่นเติมเงินกับผู้เล่นที่ไม่เติมล่ะครับ แม้ว่าจะมีระบบที่เรียกว่าระบบตลาดโลกหรือ Global Plaza ที่ผู้เล่นนั้นสามารถนำสัตว์เลี้ยงของตัวเองมาขายกันด้วยเพชรในเกม แต่ปัญหาคือราคาของสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยกลับพุ่งทะยานสูงจนน่าตกใจ บางตัวเนี่ยระดับกลางเนี่ยยังอยู่ระดับแบบหลักร้อยล้านเพชร ซึ่งไอระดับ huge เนี่ยก็เป็นระดับพันล้าน ซึ่งนี่คือราคาที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีผู้เล่นสายฟรีคนไหนสามารถฟาร์มถึงได้เลยล่ะครับ ถ้าไม่ได้พึ่งการเติมเงินซื้อเพชรแบบทางลัด ความขัดแย้งจึงปะทุอย่างชัดเจนครับ ผู้เล่นบางคนเริ่มมองว่าเกมฟรีก็ต้องมีการเติมเงินเพื่อที่จะอยู่ได้ ในขณะที่อีกกลุ่มเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เกมแล้ว แต่นี่มันคือร้านขายสัตว์เลี้ยงที่คุณจะต้องจ่ายเงินเพื่อมีสิทธิ์เล่นแบบเท่าเทียม ซึ่งเสียงถกนี้เนี่ยมันก็กินเวลาเป็นหลายเดือนเลยละครับ ถึงแม้ว่า Big Game เนี่ยจะพยายามจัดกิจกรรมแจกเพชรหรือจะปรับระบบบางจุด แต่ความรู้สึกของความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันก็ไม่เคยหายไปเลย แถมอัปเดตหลังๆเนี่ย Pet Simulator X เนี่ยก็เริ่มที่จะวน loop แบบเดิมๆ จนที่ทำให้ผู้เล่นเริ่มรู้สึกว่าเกมมันเริ่มตัน และไม่ได้มีอะไรใหม่ๆที่ทำให้ตื่นเต้นเหมือนกับแต่ก่อน จากเกมที่เคยมีผู้เล่นพร้อมกันหลักแสนแทบทุกวัน แต่ตอนนี้เนี่ยกลับเหลือเพียงแค่หลักพันเท่านั้นครับ หลังจากความดราม่าใน Pet Simulator X ครับทำให้ชุมชนนั้นเริ่มสั่นคลอน Big Games นั้นได้เริ่มตัดสินใจเปิดตัว map ใหม่ที่มีชื่อว่า Pet Simulator 99 หรือ Pet Sim 99 นั่นแหละครับ ในช่วงปลายปี 2023 ครับ มันก็ได้กลายเป็นเหมือนกับ reboot ซีรีส์ที่ใครหลายๆคนนั้นรอคอยล่ะครับ ทั้งแฟนเกมเก่า หรือจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่แห่กันเข้ามาลองสัมผัสสิ่งที่จะดูเหมือนว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ของตำนาน Pet Simulator 99 ก็ยังคงแกนหลักเหมือนเดิมไว้ครบถ้วนครับ แต่ปรับปรุงทุกอย่างให้ดูล้ำกว่าเดิม เกมถูกออกแบบให้มีระบบ rank reset หรือว่าระบบ Rebirth อะครับ ที่ทำให้ผู้เล่นนั้นสามารถที่จะเล่นวน loop แบบซ้ำๆเพื่อสะสมรางวัลและระดับสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้สายฟาร์มนั้นติดหนึบกันยิ่งกว่าเดิมล่ะครับ เพราะทุกครั้งที่รีเนี่ยก็จะมีของสะสมใหม่ๆ มีเพชรใหม่ๆให้ตามเก็บ และปลดล็อกโซนใหม่ๆที่ไม่ซ้ำนั่นเองครับ Big Games ยังคงอัดระบบ Quality of Life แบบครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบการจัดการสัตว์เลี้ยงที่ดูง่ายขึ้น การอัปเกรดแบบ auto หรือกิจกรรมประจำสัปดาห์ที่หมุนเวียนแบบไม่ซ้ำล่ะครับ และแผนที่ที่กว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้นหลาย ๆ เท่า ในช่วงแรกๆนะครับในผู้เล่นเนี่ยก็บอกเลยว่าเฮ้ยเริ่มกลับมาเชื่อใจได้แล้วว่าแต่แน่นอนครับว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปนั่นก็คือระบบเติมเงิน Game Pass และยังมีไข่ Robux อยู่ครับ Pet Limited เนี่ยเรียกได้ว่าก็เป็นไปตามทีมอัปเดตเหมือนเดิมเมื่อเจาะลึกเข้าไปดูจริงๆแล้วผู้เล่นที่ยอมจ่ายก็ยังคงได้เปรียบเสมอทั้งเรื่องเพชรเทพที่เรียกได้ว่าฟาร์มไวกว่าจะเข้าถึงพื้นที่พิเศษได้ไวกว่าแต่สิ่งที่น่าสนใจคือหนึ่งในอีเวนต์พิเศษที่เคยจัดใน Pet Simulator 99 นั้นกลับได้รับความนิยมอย่างถล่มทลายจนทำให้ Big Games นั้นได้ตัดสินใจแตกลายมันออกกลายมาเป็นเกมแยกอย่างเต็มรูปแบบซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของ RNG Event หรือ Pet Go ครับ Pet Go เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือมินิเกมแนว RNG ที่สุ่มสัตว์เลี้ยงกดแล้วลุ้นอะไรประมาณนั้นแหละครับที่เปิดในช่วงของกิจกรรมของ Pet Simulator 99 ครับแต่ผู้เล่นเนี่ยกลับติดใจกับระบบนี้เป็นอย่างมากเพราะมันเล่นง่ายสนุกเพลินและไม่ต้องฟาร์มหนักอะครับก็แค่กดอัปเกรดลุ้นสะสมกดอัปเกรดลุ้นสะสมซึ่งกระแสตอบรับเนี่ยมันดีมากครับถึงขนาดที่ว่า Big Games เนี่ยไม่รอช้ารีบนำไอเดียนี้เนี่ยไปต่อยอดจนกลายเป็นเกมแยกเปิดตัวเกมเต็มออกมาอย่าง Pet Go นั่นแหละครับถึงแม้ว่า Pet Go เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความซับซ้อนเหมือนกับ Pet Simulator 99 แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงอีกด้านของ Big Games ครับที่ยังคงหาวิธีการขยายแนวทางของตัวเองอย่างต่อเนื่องแต่ก็นั่นแหละครับระบบเติมเงินคูณ 2 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ยังคงมีให้โผล่ใน Pet Go อยู่นั่นแหละครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น Pet Simulator 99 หรือแม้กระทั่ง Pet Go ครับ Big Games นั้นก็ยังคงเดินตามแนวของตัวเองอย่างมั่นคงครับอัปเดตเยอะเล่นเพลินแต่ก็ไม่ใช่กับทุกคนครับที่จะรู้สึกว่าแฟร์เท่ากันนั่นแหละครับเมื่อมองย้อนกลับไปจากจุดเริ่มต้นนะครับ Preston ได้เริ่มต้นจากความฝันเล็กๆในการที่จะสร้างเกมที่สนุกและเข้าถึงง่ายจนกลายเป็น Big Game Studio ที่สร้างตำนานเกมดังอย่าง Pet Simulator Big Paintball หรือแม้กระทั่ง Pet Go นั่นแหละครับความสำเร็จของพวกเขานั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดแต่มันมาจากความคิดสร้างสรรค์ความกล้าและการอัปเดตที่ไม่หยุดนิ่งแต่ในขณะเดียวกันความสำเร็จก็พ่วงมากับเสียงวิจารณ์ที่ตามหลอกหลอนพวกเขาแทบทุกเกมระบบเติมเงินที่ใครหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเกินพอดีการเพิ่มไอเทมที่คนทั่วไปนั้นเข้าถึงได้ยากและช่องว่างระหว่างสายฟรีกับสายเติมมันก็ดูที่จะกว้างขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าพวกเขานั้นจะพยายามปรับแค่ไหนอย่างไรแต่คำถามเดิมนั้นก็ไม่เคยหายไปแต่อย่างใด Big Games อาจจะไม่ใช่สตูดิโอที่ทำทุกอย่างแล้วผิดไปหมดแต่พวกเขาอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมอย่างที่ใครหลายๆคนคิดถึงนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคำถามสำคัญจึงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าทำไม Big Games ถึงกลายเป็นสตูดิโอที่สมควรที่จะถูกเกลียดแต่มันอยู่ที่ว่าพวกเขานั้นจะเป็นสตูดิโอเกมที่พวกคุณนั้นยังคงรักอยู่หรือเปล่าคำตอบนี้พวกคุณต้องเป็นคนให้คำตอบเองแหละครับ